ชาวจีนบอกการเดินทางบนถนนของประเทศไทยเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ คอมเมนต์ชาวจีนบอกทำไมเราถึงรู้สึกว่าพวกเขามีความสุขมาก ทั้งๆที่พวกเขาไม่มีเงิน ทำไมเราถึงดิ้นรนขนาดนี้ อิจฉาความสุขของคนอื่น ความสุขที่เรียบง่าย ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ฉันอยากไปอีกครั้ง หลังจากไม่ได้ไปเยือน เป็นประเทศที่สนุกและประหยัด เป็นสถานที่ที่มีดัชนีความสุขสูง ท่านผู้ชมครับ เมื่อเอ่ยถึงประเทศไทยเชื่อว่านี่คือจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั่วโลก จึงไม่แปลกหากแต่ละปีมีจำนวนนักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศ หลายสัญชาติเข้ามาสัมผัสกับความงดงามของแหล่งท่องเที่ยว อาหารไทย รวมไปถึงเรื่องอื่นๆ เหตุผลสำคัญที่ตอบได้ชัดเจนที่สุดว่าทำไมประเทศไทยถึงดึงดูดชาวต่างชาติได้เสมอ อย่างแรกเป็นเรื่องของสภาพอากาศ ซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆ ในการมาเยือนประเทศไทยของนักท่องเที่ยวในแต่ละปี ประเทศไทยจะมีช่วง high season ก็คือช่วงปลายปี อากาศจะไม่ร้อนมากนัก และมีลมเย็นๆให้สัมผัสอยู่บ้าง ถัดมาจะเป็นเรื่องของอาหาร อาหารไทยดังไกลระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆ ชาวต่างชาติต่างพากันชื่นชมในรสชาติของความจัดจ้าน กลมกล่อม และมีสีสันหน้าตาที่สวยงาม ผสมกับความประณีต และมีกลิ่นอายวัฒนธรรมไทย อาหารไทยขึ้นชื่อ ต่อมาเป็นเรื่องของรอยยิ้มและมิตรภาพ ประเทศไทยคือสยามเมืองยิ้ม คนไทยมีรอยยิ้มที่จริงใจ เป็นประเทศที่มีผู้คนต่างมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ แบ่งปันกัน มีคำทักทายสวัสดี ขอบคุณ หากได้พบเจอและพูดคุยกัน ก็รู้สึกถึงความเป็นมิตร มีมิตรภาพที่งดงาม ทุกครั้งที่ได้พบเจอจะมีแต่ความสุข ต่อมาครับเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่งดงาม วัฒนธรรมไทยมีความโดดเด่นด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่าง รวมถึงอิทธิพลจากศาสนาโบราณ และอารยธรรมในอดีต มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานน่าค้นหา และที่มากกว่านั้นคือวัฒนธรรมไทยมีความซับซ้อน และมีวิถีปฏิบัติมากยิ่งกว่าที่หลายคนรู้จัก ในเรื่องของเทศกาลต่างๆ ตลอดทั้งปีของประเทศไทยนั้น ก็มีเทศกาลต่างๆ ทั้งเทศกาลทางด้านวัฒนธรรม ทางด้านศาสนาต่างๆ อย่างเช่นลอยกระทง วันเข้าพรรษา งานตักบาตรเทโว แห่ผีตาโขน และเทศกาลรื่นเริงอย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย ชาวต่างชาติหลั่งไหลกันเข้ามาเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ต่อปีเป็นจำนวนไม่น้อย ถัดมาเป็นเรื่องของความสะดวกสบายและความปลอดภัย ปฏิเสธไม่ได้ว่าในทุกที่บนโลกต่างมีความอันตรายซ่อนอยู่ ทั้งจากคนจากธรรมชาติ ประเทศไทยยังคงถือว่าเป็นประเทศที่เมื่อชาวต่างชาติก้าวเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้ว จะมีความสบายใจได้ด้วยการรักษาความปลอดภัยที่ดี และผู้คนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน หากได้เดินทางมาในประเทศไทยแล้วหลงทาง หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้น เจ้าหน้าที่และชาวไทยไม่รีรอที่จะช่วยเหลือเมื่อพบเห็นด้วยไมตรีและความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบประเทศไทยคือศูนย์กลางการเดินทาง และการท่องเที่ยวที่ดีสามารถเดินทางไปยังประเทศต่างๆได้ง่ายและสะดวก การเดินทางการคมนาคมภายในประเทศก็มีช่องทางให้เลือกหลากหลาย ด้วยความที่ไทยเป็นประเทศเสรี มีทั้งฟรีวีซ่ากับประเทศต่างๆ และไม่ยากเย็นกับการให้วีซ่านักท่องเที่ยวเมื่อเทียบกับบางประเทศในโลก และสิ่งสำคัญคือค่าครองชีพในประเทศไทยนั้นมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำ หากไม่ได้ต้องการความหรูหรามากจนเกินไปสำหรับทริปการเดินทางในไทยมีอัตราค่าใช้จ่ายที่แสนถูกเมื่อเทียบกับประเทศในยุโรป จึงสามารถยืดระยะเวลาในการเดินทางได้ยาวนานขึ้น คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับ หลังจากที่มีผู้ใช้ TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของจีนเองนะครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่บ่งบอกความเป็นไทย เห็นแล้วบอกได้เลยว่านี่คือประเทศไทยที่ใครๆเห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้นะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อตอนต้นคลิป จากคลิปดังกล่าวนะครับ ก็มีชาวจีนได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งคนแรกนั้นเขาเห็นรถทุเรียน เขาก็ได้คอมเมนต์บอกว่า ฉันแค่ชอบสิ่งนี้ ฉันไม่เคยกินอิ่ม ความยากจนมันทำให้ฉันมีความสุขกับอาหารได้น้อยลง ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ครับ คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า มาที่เมืองไทย ฉันจะเลี้ยงอาหารให้คุณจนไม่อยากกินอีกต่อไป ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่า หลังจากไปเที่ยวเมืองไทยมา ฉันก็มีความรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ คนรอบข้างฉันเย็นชามาก แต่ที่เมืองไทย ฉันรู้สึกถึงความรัก ความเมตตา ความเรียบง่าย และความกระตือรือร้น จากความคิดเห็นนี้ครับ ชาวจีนคนถัดมาก็เข้ามาตอบกลับไปว่า ในประเทศไทยคุณจะพบว่าผู้คนมักจะเงียบมาก เมื่อถึงเวลาที่ควรเงียบ และพวกเขาก็มีความสุขจริงๆ เมื่อมีความสุข พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวัน ส่วนคนถัดมาครับ เขาบอกว่าเครื่องแบบตำรวจของประเทศไทยสามารถยืดหยุ่นได้หรือไม่ แต่ว่าคอมเมนต์นี้ยังไม่มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาคนนี้เขาบอกว่า ฉันตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดอุดรของประเทศไทยด้วย ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนต่อมาก็ได้เข้ามาถามต่อไปว่า คุณตั้งรกรากที่นี่ได้อย่างไร ฉันไปเที่ยวที่นั่นเมื่อกลางเดือนสิงหาคม บ้านก็เหมือนเมืองเล็กๆ ค่าครองชีพไม่ถูกมาก แต่ผู้คนก็เรียบง่ายและซื่อสัตย์ไม่มีความวุ่นวายเหมือนที่จีน ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของเทคโนโลยี และการทำงานที่หนักมาก ความคิดเห็นถัดมาเขาบอกว่าในปี 2017 ฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทย และขี่รถไปที่ชายหาด หมวกของฉันปลิวไป ฉันเลยหยุดรถเพื่อเก็บหมวกนั่นเป็นครั้งแรกที่พบว่ารถคันหลังหยุดเพื่อรอให้ฉันเก็บหมวกจากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาก็เสริมว่าระหว่างทางรถตุ๊กๆก็จอดและรถที่ตามหลังมาทั้งหมดก็หยุดฉันนึกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เจ้านายเห็นลูกแมวอยู่บนกลางถนนจึงรีบอุ้มมันขึ้นมาแล้ววิ่งเอาไปไว้ที่ข้างถนนแล้วกลับมาขี่จักรยานต่อพอจักรยานเริ่มเคลื่อนตัวรถบรรทุกใหญ่และมอเตอร์ไซค์ที่ตามหลังมาก็แล่นผ่านไปนี่เป็นครั้งแรกที่ทำให้จิตใจของฉันสั่นคลอนอย่างมากและคนถัดมาครับได้ถามต่อว่าใจดีและน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าคอมเมนต์นี้ยังไม่มีใครตอบกลับนะครับต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาคนนี้เขาบอกว่าการเดินทางไปประเทศไทยมี3วิธีวิธีแรกคือการท่องเที่ยววิธีที่2คือความบันเทิงทางเพศและวิธีที่3คือวัฒนธรรมลึกลับฉันชอบวิธีที่3ฉันโชคดีมากที่ได้ไปเยือนวัดหยี่เต๋อถังและสักการะท้าวมหาพรหมเอราวัณหวังว่าจะได้พบเขาอีกครั้งในครั้งหน้าจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้ตอบว่าทั้ง1 2 และ 3 ฉันชอบพวกมันทั้งหมดส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าอิจฉาความสุขของคนอื่นมันเป็นความสุขที่เรียบง่ายจากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาก็ได้เสริมว่าพวกเขามีความสุขจริงๆส่วนอีกคนก็เสริมไปอีกว่าฉันชอบสิ่งนี้มากแล้วมีอีกคนตอบว่าฉันมีความสุขมากเมื่อตอนเป็นเด็กความคิดเห็นต่อมาครับได้พูดถึงรถที่ทำเหมือนดาวเทียมซึ่งเขาบอกว่าอันสุดท้ายมันฮามากซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบต่อไปว่าไม่น่าแปลกใจที่ได้เห็นอะไรแบบนี้บนท้องถนนในประเทศไทยอีกคนครับเขาเสริมว่าเมื่อคนจีนเห็นสิ่งนี้พวกเขาจะโพสต์ลงใน WeChat เพื่อนความคิดเห็นถัดมาครับคิดถึงสับปะรดน้อยในเมืองไทยจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้ตอบกลับว่าใช่แล้วสับปะรดของไทยมีชื่อเสียงมากกว่าทุเรียนอีกหากต้องการกินทุเรียนคุณต้องไปที่ประเทศมาเลเซียเพราะมีทุเรียนให้เลือกมากกว่า100สายพันธุ์ความคิดเห็นต่อมาประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ฉันอยากไปอีกครั้งหลังจากได้ไปเยือนเป็นประเทศที่สนุกและประหยัดฉันใช้จ่ายไม่ถึง 5,000 หยวนสำหรับ 6 วันเป็นสถานที่ที่มีดัชนีความสุขสูงจากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับว่าคุณใช้จ่ายมากเกินไปฉันไปที่สิงคโปร์มาเลเซียและประเทศไทยด้วยเงินไม่ถึง 6,000 หยวนและคอมเมนต์สุดท้ายครับก็บอกว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขามีความสุขมากทั้งๆที่เขาไม่มีเงินทำไมเราถึงดิ้นรนขนาดนี้และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวจีนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อคลิปวิดีโอดังกล่าวหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ